สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการใช้งาน สะพานเหล็ก Dock Leveler ของประตู ดี สี่สิบสาม ดี สี่สิบสาม อันดับแรกเลยมาที่ตู้ control ครับ มาที่ตู้ control อันดับแรกเลยเปิดสวิตช์ก่อนเลยครับ สวิตช์ตัวสีแดงปุ่มนี้ มันจะมีศูนย์กับหนึ่งเราบิดมาที่หนึ่ง ดูไฟติดไหมติดครับ ตอนนี้ไฟติดแล้ว ปุ่มที่สั่งให้ dock ขึ้น dock ลง dock ขึ้นคือตรงนี้ ปุ่มสีเขียวตรงนี้ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม กดปุ่มตัวนี้เพื่อให้ มันขึ้น ผมกดค้างเลยนะครับ กดค้างเลย กดค้างมันจะขึ้นมา ขึ้นมาเสร็จ สูงสุดของ หมาแงนนี่มันก็จะกางปีกขึ้น ตอนนี้เราผมกดปุ่มค้างไว้อยู่ ผมกดปุ่มค้างไว้อยู่ ตอนนี้มันก็ยังทำงานอยู่ ถ้าผมอยากให้มันค้าง ผมก็มา off สวิตช์ตัวนี้ลงมาที่ศูนย์ มันจะค้าง ตอนนี้ผมมือเดียวเนาะ เดี๋ยวผมจะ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 ทำให้รวดเร็ว เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะค้างอยู่ เมื่อมันค้างอยู่นี่ก็ safety สุดแล้ว ก็คือตอนนี้น้ำมันมันอั้นอยู่ รถสิบล้อก็ถอยเข้ามาเลยครับ ถอยเข้ามาในตำแหน่งที่มันสูงนี่แหละครับ สูง สูงก็ประมาณสองร้อยยี่สิบเจ็ดเซนนะครับ จากพื้น จาก จากปีกตรงนี้ครับ จากปลายปีกตรงนี้ ผมวัดจากปลายปีกตรงนี้เลย ก็ประมาณสองร้อยรถก็ถอยมา ถอยมาเสร็จปั๊บ ตอนที่เราจะเอาลง เอาลง เอาลงก็มีวิธีง่ายๆก็คือมา on สวิตช์นี่เหมือนเดิมปั๊บ ตรงนี้จะยังไม่ลงนะครับ ตอนนี้จะยังไม่ลงเห็นไหมครับ ถ้าเรา on เสร็จมันก็ยังไม่ลง เราทำยังไงครับที่จะให้มันลงก็กดปุ่มนี้เหมือนเดิมครับ ปุ่มสีเขียวเพื่อให้มันกลายเกยกันกับท้ายรถนะรถสิบล้อที่มาขนของลง หรือเอาของขึ้น มันก็จะลงไปนี้มันก็จะ ไปสัมผัสที่ตูดพอดีอ่า ตอนนี้มันไม่มีรถไม่มีรถมันก็จะตกลงอ่า ตอนนี้ผมจะเก็บครับ ผมจะเก็บผมก็จะกดปุ่มปุ่มเขียวนี่เหมือนเดิม เวลามันลงสุดสุด สุดแล้วอ่าผมจะปลดปุ่มเขียวนะครับคือเวลาจะเก็บ เก็บเสร็จปั๊บผมก็ปล่อยลงอ่านี่คือการเก็บแล้ว เราก็มาดูว่ามันมันเข้าซองดีไหม อันนี้ก็อันตรายถ้าถ้าถ้ามันไม่เข้าซองมันจะทับคนเห็นไหมครับ มันจะมีเหล็กอยู่ เหล็กตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะเข้าซองอยู่พอดี ตรงนั้นก็เหมือนกันครับ มันจะเข้าซองอยู่พอดีครับ และตอนนี้ก็คือปลอดภัยแล้ว โอเคครับ ยังไงตัวไอ้ dock ถ้าเลิกใช้งานก็ให้มา off off ไฟไว้ให้ผมหน่อยนะครับ อ่า off สวิตช์ตัวนี้ ปิดมาตรงเลขศูนย์นี่ครับ off ไว้ให้ให้ไฟสีเขียวนี่มันดับด้วย ว่าหม้อแปลงมันจะจะไหม้ มันทำงานหนัก หม้อแปลงจะทำงานตลอด มันจะทำให้บอร์ดเสีย นี่รบกวนให้ปิดทุกครั้งนะครับ เวลาเลิกใช้งานแล้ว คือบอร์ดมันจะทำงานหนัก มันจะทำให้บอร์ด บอร์ดพังแล้วหาซื้อยาก หาซื้อไม่ได้เลยล่ะในประเทศไทยต้องนำเข้า ตัวนี้ถ้าจะใช้งานให้ถูกวิธีจริงๆอ่ะเวลายกมา มาถึง มาพาดที่ตูดรถแล้ว ถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยเพื่อความปลอดภัย ให้มา off ตรงนี้ off ตรงนี้ด้วย เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนว่าวาล์วมันเปิดอยู่ มันมันมันทำไม่ให้ มันทำให้น้ำมันมันไหลตลอด มันจะเกิดอันตรายขึ้นได้ ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ off off มานี่เลย ขณะที่เราเรามา อ่า เรามา ไอ้ทำสะพานไว้แล้วให้มา off ไว้เลย มันจะได้ปลอดภัย มันจะไม่ได้เลื่อนลง เวลาเวลารถมันเลื่อนออกหรืออะไรไปเงี้ยมันจะได้ไม่เลื่อนลง นึกถึงเวลาว่าว่าถ้ารถมันไหลออกไปอ่ะ มันจะหนีบลงไงถ้าถ้าเราไม่ off ไว้ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันมันคล้ายๆว่ามันเปิดอยู่ตลอด ถ้าเป็นไปได้จริงๆก็ให้มา off สวิตช์ตัวแดงนี้ไว้เหมือนเดิมก่อน นะประมาณนี้ ตอนนี้มันจะปลอดภัยปลอดภัยเพราะว่าเวลารถมันถอยออกไปเนี่ยสะพานก็ยังค้างอยู่ ก็จะทำให้ safety มากกว่า ที่เรา on ค้างไว้